อันนี้ผ่าตัดเสร็จเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
เย็นๆหัวค่ำหน่อยนะคะ
ใช่
กว่าจะกลับขึ้นมาถึงในกี่โมงนะ
ประมาณ 4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราได้ทานข้าวอะไรไหม
อีกแป๊บหนึ่งก็ทานข้าวเลยค่ะ
อีกทานข้าวเนาะตอนดมยาเรารู้ตัวไหมคะเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ
เรารู้ตัวไหมตอนผ่า
ไม่รู้ตัวเลยค่ะ
เจอหมอดมยาปุ๊บก็หลับ
ใช่ค่ะ
อ๋อสรุปว่าดมยาน่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วผ่าตัดเจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
หลังตื่นมาก็ไม่เจ็บเนาะ
ใช่ค่ะ
ไหนลองขยับแขนลุกเดินลุกเดินได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขยับแขนได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
เมื่อคืนนอนราบอย่างนี้หรือเปล่าคะนอนแบบ นอนอย่างนี้เลยไหมคะหรือ
ใช่ค่ะ
นอนอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แบบต้องนั่งหลับอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมันหายใจอิ่มไหมคะ
หายใจอิ่มปกติค่ะ
หายใจได้ตามปกติเลยเนาะอ๋อโอเคโอเคค่ะแล้วก็
ใช่ค่ะ
ตื่นเช้ามายังมึนๆอยู่ไหมคะ
ไม่ค่อยมึนแล้วค่ะ
ไม่ค่อยมึนแล้วนะคะอ๋อโอเคค่ะก็ถือว่าเจ็บ
ใช่ค่ะ เจ็บน้อย ทีแรกคนอื่นบอกว่าเหมือนรถทับ <chuckles>
อันนี้เหมือนไหม
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนนะโอเคได้ค่ะขนาดเท่าไหร่ครับแอบถาม
335 ซีซีค่ะ
335ซีซีนะคะแผลราวนมนะคะกำลังสวยเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค
นะจะพอดีตัวเราอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ